ฉันทำงานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 ฉันทำงานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 งานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 งานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 งานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 งานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 งานหาเงินเพื่อให้เงินทำงานให้ฉัน เงินคือเครื่องผลิตเงินต่อเงินให้ฉัน เงินของฉันออกไปทำงานต่อยอดเพิ่มพูนคูณทวีเพื่อฉัน ฉันจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเฟือไม่มีวันหมด เพราะตัวฉันคือเครื่องผลิตเงิน และจิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ